เราจะไม่มีชนาธิปอ่ะดึงออกไป ดึงออกไปเลย
ไม่สุภโชคก็ไม่น่ามี
อ่ะสุภโชคก็ไม่มีดึงออกไป
อืม
อ่า อ่ะสุภชัยก็มีดึงออกไป เพราะว่าอะไรอ่ะสุพนัทก็ไม่มีดึงออกไป
เออ
สมมติว่าดึงธีราทรออกไปอีก อ่ะก็ว่ากันไป
พี่ไม่เชื่อ
อืม
ต้องจัดชุดใหญ่ทั้งสองเกมแหละแล้วก็เปลี่ยนตามสถานการณ์
ผมก็เออ
แล้วก็สลับเอาอ่า
เชื่อดีทีเนี้ยทางขวาเนี่ยถ้าจะเอาแบบสะใจวัยรุ่นทีเดียวไปเลยคือทุบมันเล่นแค่สิบเอ็ดคนอ่ะ
อ่า เออ
ก็เอาสุพนัทเหมือนตาแต่
อ่า
พี่ใส่ปฐมพล
เอาเอา balance ไว้ก่อน
เออใช่ใช่คือระบบระบบระบบวิธีการเล่นของทางมาโน่ก็คงจะเล่นระบบคล้ายๆกับ
เอาความสมดุลไว้ก่อน
บี จี แหละถามว่าปฐมพลกับสุพนัทสุพนัทแรงกว่า
อืม
แต่ว่าฟุตบอลไม่ได้เล่นเก้าสิบนาทีไง
นักเตะใหม่อย่างฉัตรมงคลโดยธนโรจน์ชนรงค์พรหมศรีแก้วธีรศักดิ์เผยพิมายพวกนี้จะมีโอกาสไหมพี่ธง
มีโอกาสครับแต่น้อย
อ่าแต่น้อยนะ
น้อยมาก
Kings ครับก็จะเตะกันที่เชียงใหม่นะยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าก็คือสัปดาห์นี้แหละเป็น FIFA Day เดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนเนี่ยนะจัดการจัดทีมสิบเอ็ดตัวจริงในดวงใจหน่อยแล้วกันเพราะว่านัด
อ่ะมามา
อ๋อ
แรกเนี่ยเราจะเจออ่ากับมาเลเซียนะเป็นคู่ที่สองนะอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอ่าตรินิแดดโตเบโกกับอ่าทาจิกิสถาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะก็ตามนี้อ่าทีนี้นี่คือผังพี่ธงนี่ดูในจอเลย
อ๋อโอเคผังมีแล้วโอเคอ่ะ
บอกได้เลยบอกได้เลยให้ทีมงานเราลากให้
อ่ะโอเค
สิบเอ็ดตัวที่พี่ธงมองว่าจะมีโอกาสลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เอาเป็นตัวหลักนะ
อ่ะ
อ่ะไล่เลยระบบอะไรพี่ธงระบบอะไร
พี่จัดเลยนะระบบสี่สองสามหนึ่ง
สี่สองสามหนึ่งผู้รักษาประตู
กิติพงศ์
กิติพงศ์ภูแถวเชือกมา
เซนเตอร์พรรษากับกฤษดา
อ่าพรรษากฤษดากาแมนนะ
แบ็กซ้ายธีรทร
อ่ากฤษดาต้องซ้ายพี่เบส อ่าสลับกับพี่โย่งหน่อยเพราะว่าธีรทรเขาบอกว่าเขาชื่นชมนะเขาบอกเล่นกับกับและ
อืม อืม
ทางฝั่งซ้ายแล้วเข้ากันแบ็คขวา
นฤบดินทร์
นารบดินอ่ะสองมิดฟิลด์
ก็เตอร์
วีระเทพป้อมพันธ์
กับพิธิวัฒน์
ตัวรุกทางซ้าย
เอาเอาเอาเบอร์สิบก่อนเบอร์สิบเนี่ยเบอร์สิบใส่ใส่แต่ชนาทิพย์แล้วชนาทิพย์
เอาเบอร์สิบก่อน อ่าชนะทิพย์
อ่าด้านซ้ายสุประโชค
อืม
อ่าเจ้าเช็คนะ
อืม
อ่าเจลีกส่งเข้าประกวด
เอ่อหน้าเป้าสุประชัย
นะเป้าสุภชัยเหรอ
อ่าสุประชัย
อ่าแล้วทางขวา
ก็เดี๋ยวรอรอขึ้นสุประชัยก่อนทีเนี้ยทางขวาเนี่ยถ้าจะเอาแบบสะใจวัยรุ่นทีเดียวไปเลยคือทุบมันเล่นแค่สิบเอ็ดคนอ่ะ
อ่า อ่า เออ
ก็เอาสุพนัทเหมือนตาแต่พี่ใส่ปฐมพล
อ๋อ เอาเอา balance ไว้ก่อน
เออใช่ใช่คือระบบระบบระบบวิธีการเล่นของทางมาโน่ก็คงจะเล่นระบบคล้ายๆกับ
เอาความสมดุลไว้ก่อน
บี จี แหละ
อืมอืม
คล้ายกันคล้ายกันคล้ายกันก็ก็
โอเค
คือถามว่าปฐมพลกับสุพนัทสุพนัทแรงกว่า
อืม
แต่ว่าฟุตบอลไม่ได้เล่นเก้าสิบนาทีไงเอ้ยไม่ได้เล่นแค่ แค่แป๊บเดียวไงมันเล่นเก้าสิบนาที
อืมอืม
มันก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวทีเด็ดลงไปบ้างถ้าเอาทีเด็ดลงไปหมดเลยมันอาจจะ ไม่ใช่และอย่างบอลมันไม่ได้เล่นแค่เกมเดียวมีทั้งสองเกม
อืม อ่าใช่ใช่
นั้นเกมเจอมาเลเซียอาจจะต้องเก็บแผนเด็ดไว้บ้าง ที่เป็นตัวแรกของพี่จะเป็นแบบนี้
แล้วนักเตะใหม่อย่างฉัตรมงคลโดยธนโรจน์ชนรงค์พรหมศรีแก้วธีรศักดิ์เผยพิมายพวกนี้จะมีโอกาสไหมพี่ธง
มีโอกาสไหมต้องยอมรับว่า ดูจากการทำงานของมาโน่แล้วมีโอกาสครับแต่น้อย
อ่าแต่น้อยนะแต่เรียกมาเนี่ยอย่างน้อยได้ประสบการณ์แน่ๆล่ะ
น้อยมาก ครับน้อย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 
มาเก็บตัวมาอะไรนะ
น้อยครับนี่รายการมันมีฟีฟ่ามันมี ranking ด้วย
โอเคอ่ะนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงที่พี่ธงคาดการณ์นะ
ครับ
ใน Kings Cup ครั้งนี้นะที่จะเจอกับมาเลเซียในนัดแรกสองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบสองนะใช่ไหมวันพฤหัสนี้นะมาดูเจวรปัตรบ้างดิ
ใช่พฤหัสนี้นะครับ
ว่าคุณ
รอรอผมต้องทำด้วย
ต้องทำด้วยเพราะว่าคุณเนี่ยคร่ำวอดในวงการฟุตบอลไทยแล้วคุณก็เลือกพากย์แต่คู่ใหญ่ๆอย่างเดียวคู่เล็กคู่น้อยคุณก็ไม่พากย์แล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่ก็ชอบไปพูดเลยเขาจัดมาเราก็ไปทำสิโอ้โห
เออ เออแล้วบอลบอลทีมชาติคุณก็ล็อกของคุณคนเดียวเลยคุณต้องพากย์ด้วยเพราะนั้นอ่ะคุณเอาใคร
มันถ่ายไทยรัฐจะไปล็อกอะไรล่ะโอ้โห
เออระบบอะไรระบบอะไรของคุณ
ก็เป็นสี่สองสามหนึ่งเหมือนกันเขาคิด
คุณคิดต่างกับโค้ชธงได้นะคุณเพราะล่าสุดคุณชนะเขานะล่าสุดคุณทายผลคุณเก่งกว่าเขาแล้วนะอ่า
ไม่ไม่ไม่ผม ไม่จริงๆผมคิดว่าผมเก่งกว่าตั้งนานแล้วนะ
เอาเหรออ่าลองอันนี้สิลองอันนี้สิลองอันนี้สิ
อืม ใช่ ประตูก็เอากิติพงศ์ก่อน
อ่ากิติพงศ์
นะครับ ใช่แต่เขาลองโคลนัทแหละก็ลองกำพลก็ต้อง
โอเค อ่ากิติพงศ์ก่อนนะ
เอากิติพงศ์ก่อนแล้วกัน
อ่ะ back four
อ่า back four ก็ก็ต้องเป็นโย่งพรรษา
อ่าพรรษาก่อนนะ
อ่ากับกับและกฤษฎากาแมนอยู่แล้ว
อ่าโอเคพรรษากฤษดา
back four คงไม่น่าหนีอยู่แล้วนะครับก็ซ้ายอุ้ม
อ่าแบ็คซ้าย ธีรทรแบ็คขวา
อ่า อ่าขวาก็ต้น
นฤบดินทร์
ใช่ครับ
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเติมอีกทีนึงว่าว่าเป็นยังไง
นี่นี่เท่ากับว่าชุดนี้เนี่ยพี่เจ บุรีรัมย์สามชลบุรีหนึ่งนะ
คือมันตำแหน่งละสองอยู่แล้วไงถ้าเราลองวางอ่ะมันจะมีอันนึงที่มาโน่เขาวางไว้อ่าเป็นเป็นเป็นในในโซเชียลของเขาอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ก็แฟนบอลเอามาแชร์มันก็เห็นอยู่แล้วก็ต้องชุดหลักกันแหละ
โอเค อ้าวสองมิดฟิลด์
สองมิดฟิลด์ก็ต้องเบนเต้
พิธิวัฒน์นะ
ใช่
อ่า
กับเตอร์วีรเทพมันก็เท่านี้แหละครับ
อ่าเตเตอร์เตเตอร์นะโอเค
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยปรับมาดีกว่าชุด
อ้าวสามตัวรุก
เจมาก็ต้องใช้อยู่แล้วแหละ
อ่าชนาทิพย์
อ่าซ้ายซ้ายสุภโชค
อืม อืมอืม
อืม
แล้วก็ขวาก็เป็นสุพนัท
โอเคขวาสุพ
อืม
อ่าครับ
นัท อ่าหน้าเป้า
หน้าเป้าก็ไม่มีใครก็ต้องเป็นอาร์มาชั่วโมงนี้เพราะมันขาดมุ้ยอยู่ฉะนั้นมันก็
อืม
อ๋อ
ไม่ต่างกับพี่ธงก็ตำแหน่งเดียว
ครับ
เท่ากับว่า
คือสลับกัน
ที่พี่เจวรปัตรเลือกมาเนี่ยเปลี่ยนจากโค้ชธงแค่คนเดียวคือตัวรุกฝั่งขวา
คนเดียว ใช่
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 จาก
อันนี้เราพูดถึงชุดที่ดีที่สุดนะ
อ่าจาก
เนี่ยชุดดีสุดแล้ว
อ่า
จากปฐมพลนะ
ครับ
มาเป็นสุพนัทนะ
ครับ
อ่า
ต่างแค่อันเดียวแต่ว่าพี่ธงก็เลือกสุพนัทเหมือนกันถ้าเกิดจะพุ่งไปข้างหน้านะ
ครับ
ใช่จริงก็จริงก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเออ
ถูกไหมเพราะนั้น อ่าเพราะนั้นนี่คือชุดที่ดีที่สุดของทั้งสองคนทั้งเจวรปัตรแล้วก็โค้ชธงธงชัยสุกีทีนี้ถามพี่ธงหน่อยทำไมเรียกประตูมาแค่สองคนเองอะ
ครับ ใช่ก็ยังแปลกใจอยู่เรียกเสริมได้ไหมกติกา
เออ
เออไม่ครับแค่นี้แหละ คือถ้ามันไม่มีไม่มีเจ็บก่อนแข่งอะไรคือ
อืม
คือผมว่า
มันมีแค่สองนัดอะมีแค่สองนัด
สองนัดเนี่ยพี่และอย่างหนึ่งคือเหมือนเอาจริงๆฟุตบอลมันมันมันเป็นมีทัวร์นาเมนต์ครอบอยู่แต่
มีแค่สองนัด
อ่า
จริงๆมันคือมันคือ FIFA Day ครับเพราะปกติ
เออ
Kings Cup มันไม่ได้เตะ FIFA Day แต่ว่าสมาคมชุดเนี้ยมาใช้เตะใน
ใช่ใช่ มารวมมาเมิดกันเลยมารวมเลยอืม
FIFA Day ทีเดียวคือรวบไปเลยซึ่งตรงนี้มันเลยกลายว่ามันมีความหวังของของถ้วยอยู่ด้วยแต่จริงๆแล้วให้คิดถึงการเตรียมทีมดีกว่าแต่มาโน่เนี่ย
อ่าแล้วก็ อืม
หวังไงกับเอเชียนคัพรอบสุดท้าย
อ่าใช่ใช่
และอาเซียนคัพในช่วงปลายปีต่อถึงต้นปีหน้า
อ่า
ซึ่งถ้าเราบอกว่าอาเซียนคัพเราจะไม่มีชนาทิพย์อ่ะดึงออกไป ดึงออกไปเลย
ไม่สุภโชคก็ไม่น่ามี
อ่ะสุภโชคก็ไม่มีดึงออกไป
อืม
อ่า อ่ะสุภชัยก็มีดึงออกไป เพราะว่าอะไรอ่ะสุพนัทก็ไม่มีดึงออกไปเพราะว่าเดี๋ยวสุภชัยกับสุพนัท
เออ
ก็จะไปฝึกที่เลสเตอร์
เลสเตอร์
ช่วงนั้นแล้วก็อ่าฟีฟ่าอ่าอาเซียนคัพไม่ตรง FIFA Day
อ่าเรียกกลับมาไม่ได้
ก็จะไม่มี อ่าก็จะไม่มีเจนะครับไม่มีเช็คหมายถึงว่าไม่มีได้เพราะว่าสโมสรเขาไม่ปล่อยก็ได้อ่าเช่นเดียวกันสโมสรไม่ปล่อยก็ได้ตัวนักเตะไทยบางคนอาจจะอยากพักไหมเช่นธีราทรพักได้ไหมก็พักได้นะ
เช็คอืม อ่า เขาไม่ปล่อยใช่ อืม อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าอยู่ที่ว่าของอย่างนี้มันอยู่ที่ว่าความเต็มใจของนักเตะอย่าอย่าไปดราม่ากันว่าถ้าเกิด
อ่า และความพร้อมนะเวลานั้นนะ
อ่าถ้าร่างกายเขาไม่ไหวเป็นยังไงเหมือนที่มุ้ยถอนถอนตรงเนี้ยก็บอกว่ามุ้ยก็อยากเตรียมร่างกายให้ดีกับสโมสรก่อนสมมติว่าดึงธีราทรออกไปอีก
เออเออ อืม อืมอืมอืม
อ่าก็ว่ากันไป เน้นตัวหลักๆเราก็มองถึงการสร้างทีมไม่ทงเราอยากแชร์
อ่ะ
ครับ
กันตรงนี้
อืม
สร้างเพื่ออะไร ผมอยากเห็นนั่นจริงตรงเนี้ย ถ้าเรามองถึงความสุขในการดูฟุตบอลน่ะแน่นอนชุดนั้นชุดชุดเมื่อกี้อ่ะมันตอบโจทย์อยู่แล้วมันเล่นมันคนเล่นสนุกแน่ตามคุณภาพแต่เรามองถึงอาเซียนคัพยังไงบ้าง
อืม เออใช่
อืม
อืม
อาเซียนคัพจะทำยังไงเรา
อืม
เออเออ
จะมีตัวแล้วตอนนี้อาเซียนคัพโอเคมันนี่เควินดีรมรัมเพิ่งจะกลับมากับท่าเรือเกมล่าสุดเป็นตัวจริงก็ตอนนี้ก็ฉันมงคลยืน
อืม อ่าใช่
อ่าคราวนี้ถ้าเควินมาสมมติขาดธีราทรในอาเซียนคัพ
อืม
มันอ่ามันก็ได้แหละแต่ปัญหาคือโอ้พวกนั้นขึ้นมาเจอกับทีมระดับอาเซียนที่เขาไม่ได้กลัวเราก็
จะไหวหรือเปล่าอืม
น่าห่วงเซนเตอร์อ่ะพี่ยง เซนเตอร์ชุดนี้ก็ยืนในอาเซียนคัพเป็นไง
ไหวไหม
อยู่ไหม
ไหวไหวไหว
และตัว ตัวอ่าตัวทดกำลังที่จะมามา rotation อ่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะนี่เดี๋ยวก็ต้องมีเรียกเพิ่มไหมพวก
อืมครับ
เอเลียสดอลเลาะยังไม่กลับมาอะไรเงี้ยที่เคยติดนะใครอีกอ่ะ
จักรพันธ์ อ่า จักรพันธ์ไพรสุวรรณ
อ่าจริงๆนุกชุดนี้ก็ควรจะต้องเอามาลองในมุมผมนะ
เออใช่ไหม
อ่าเพราะแบ็คขวาเนี่ยถ้าเราขาดต้นไปแต่ต้นอ่ะน่าจะน่าจะเล่นอยู่แล้วแหละแต่คราวนี้ต้องดูว่าขวาเนี่ยมันมีใครมาอีก
อืมอืม มีโดอีกอ่ะ
อ่าตอนนี้โดแต่ว่าโดในฟอร์มอ่าโอเคใน
ก็ไม่ค่อย work
แล้วเดี๋ยวฟิลิปโรเลอร์
อ่าใช่ใช่ใช่
ยังอยู่อ่าก็ยังพอมีคราวนี้ไอ้กลางคู่เนี่ยตังไม่อยู่ก็จะเป็นเต้กับ
เตอร์
กับเตอร์ใช่ไหม
มีธิติพันธ์ด้วยนี่
คราวนี้ อ่ามันมีนิวธิติพันธ์อ่ามีโน้ตจักรพันธ์กับสุมัญญา
อ่า เออ
อันเนี้ย จะได้ทดสอบเปล่าถามพี่ธงดีกว่าเพราะว่าถ้าเรียกมาแล้วเนี่ย
เออเออ แล้วไม่ใช้อ่ะ
มันเล่น คือมันเล่นได้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ใช้เนี่ย
เออ เสียของไหม
คือ มันก็ต้องมันก็ต้องเอามาคิดแล้วว่าเฮ้ย
ใช้ใช้ก็คือมัน
อืม
ต้องใช้นะ
มันมันมันเปลี่ยนตัวได้ห้าตัวคือสิบเอ็ดตัวแรกที่เราพูดคือชุดดีที่สุดแต่เล่นไปปุ๊บมันต้องมีการเปลี่ยนตัวได้เห็น
อืม
อืม
ใช่
อยู่แล้วได้เห็นอยู่แล้วเราไม่ได้หมายความว่าสิบเอ็ดตัวนี้ลงปุ๊บอีกอีกอีกชุดหนึ่งก็จะไม่ลงเลยรอบชิงก็จะไม่ลงมันมีการเปลี่ยนตัวได้ห้าตัวเหมือนกัน
เออ น่าจะต้องเปลี่ยนแน่
เนี่ยมันในน่าคิดว่าเกมกับมาเลเซียเนี่ยมันจะถ้าไม่ได้หวังถึงแบบว่าเอาทัวร์นาเมนต์ไม่ต้องเข้าชิงแต่ได้สองเกมในมือเนี่ย
ๆอืม
จะทดลองเกมไหนเพื่อให้ได้เห็นว่ามันจะมองถึงอาเซียนคัพได้ด้วย
เออ
พี่ไม่เชื่อ
อืม
ต้องจัดชุดใหญ่ทั้งสองเกมแหละแล้วก็เปลี่ยนตามสถานการณ์เชื่อ
ผมก็เออ
แล้วก็สลับเอา
ดี มันเป็น
มาเลยกลาย
อืม
รายการไม่ได้
ว่าอะไรป่ะ งั้นตุลาคมเป็นการเตรียมทีมครั้งสุดท้ายก่อนเข้าอาเซียนคัพซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตอนตอนนั้นน่ะมันจะมีเวลาเหลือพอให้อุ่นสักเท่าไหร่กับการได้ชาติดีๆมาอุ่น
เออ อืมอืม
ผมอยากได้ชาติดีๆมาอุ่นบ้างนะ
ไม่น่านะพี่เจยาก
ก็ยากไง
เพราะว่ามันพฤศจิมีฟุตบอลโลกอีกนะ
มันใกล้บอลโลกแล้วไงมันใกล้บอลโลกรอบสุดท้ายแล้วไง
พฤศจิมีฟุตบอลโลกอีกนะเออเออเออ
ก็นี่แหละมันถึงบอกว่าเนี่ยคือการเตรียมทีมครั้งสำคัญที่จะมองถึงอาเซียนคัพได้ด้วยถึงบอกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การนำทางในระยะสั้นมันต้องมองถึงระยะยาวไปด้วย
โอเค อืมอืม อ่าโอเคอ่ะ